เรารู้ความจริงของลุงแล้วนะว่าชื่อจริงๆขอลุงคือนายปรีชาชินวัตรไอควาย
อืม ตัด
ลุงเอมาผสมพันธุ์กันเถอะช่วงนี้ฝนตกถึงเวลาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจากใจอึ่งโสเพณี อยากเห็นลุงเอไลฟ์เกมหิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สัตว์
แต่งสติชได้เสนียด
กูว่าไอ้ donate มันจะไม่มีอะไรแล้วนะมึงจะมีไปโดนเอาแฮชแท็กไอ้สัตว์พูดได้ว่า donate จากฝรั่งเศสวะ
โดเนตจากราชภัฏโตเกียวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกำลังสั่งคนทั้งโตเกียวดูลุงเอครับ
เฮ้ย เฮ้ยสวัสดีราชภัฏโตเกียวด้วยครับถามจริง
Hello A I am Mo Salah you เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลไหม
ใช่ใช่
ไปบอกพ่อมึงนะเอ
เอา
อย่าลืมบอกแม่มึงด้วยนะ
เอ อ
อีอีเอ
แล้วถามกูทำไมอ่ะ
ปัญญาอ่อน มัดซี่แม่มุง
ทูยู น้อง เกาหลีด่าด่าภาษาอีสานมาสิแม่งน้อง
งานสองหมื่นเม็ดที่คุณปรีชาให้ผมไปส่งลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ
มาสิแม่มึงน้อง วันนี้
ยาแพนยาอ่อน
ทำไมมันซึมซับกันไปหมดวะไอ้เหี้ยขนาดด่าภาษาเกาหลียังพูดชัดว่าอย่าปัญญาอ่อนรัวลิกาโตะ
ยามแรกรักก็ศรัทธา ยามเลิกราก็สัตว์เอ้ย
เอ้ย
เฮ้ย ตัด
ตัดเหี้ยอะไรมึงอ่ะ
ตัดหัวพ่อหัวแม่เมืองออกไอเหี้ย
เอาไอ้สัตว์ไอ้เด็กเป็ดมึงตัดมึงนั่นแหละไอ้เด็กเวร
ลุงหัวสมองเกียร์อาฟันสีมะเฟืองกลิ่นตัวมะน้ำหมักชีวภาพอายุดึกดำบรรรักมิตรกับนุชนะครับ
โอ้โหสมองเกียร์ โอ้โห ไม่ต้องเสือกรักพ่อแม่แม่กูหรอกครับน้องดูมันดิ
ลุงความฉลาดไปลงที่คางครับ
โอ้โหไปลงที่คางอยู่นี่
วันนี้
Hello my friend this is Stone
ขอเอาไปตัดเป็นไฮไลท์เกมเดือดเดือดนะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลุงเอเจ้พม่า
เฮ้ย มึงตัดไฮไลท์ได้ด้วยเหรอ เกมอย่างนี้มึงเอาไปตัดเป็นไฮไลท์ได้เลยเหรอ
ยิ้มก่อนอ่าน ตาหวานก่อนเปิด ยิ้มเสียเถิด แล้วไปเกิดใหม่ เอาอีกละ โดเมื่อกี้ปัญญาอ่อนอีกละ
อ้าว